สู้มาสมสู่แก่ใจ ที่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้
มาครับสวัสดีครับ แพนกล้องมานี่ครับให้เพื่อนถ่ายให้ทุกคน เดี๋ยวหาของกินก่อน มีหลายอย่างดูเลย อันนี้คือลาบอันนี้ไม่ใช่กับข้าวนะกับแก้ม
จ้า
แก้มไป
ไม่กินเหล้านะคะแต่ตักกับแก้มค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้กินแล้วนะ
เหรอ
เอามันโดนกันเปล่า
ไปจัดไปเพื่อน
เอานี้ก่อน
<laughs>
อันนี้ก่อน โอเคมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่คืออะไรครับ
น่าจะเป็นต้มจืดนะคะ
ต้มเนื้อ นี่คือต้มเนื้อครับเพื่อน
อ๋อ สีเหมือนต้มจืดเนาะ
เดี๋ยวว่าตับแบบปรุงใส่พริกป่นแซ่บๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็อันนี้ แกงไก่หน่อไม้ดอง แต่ว่าก่อนที่จะมีกับอันนี้คือแกงเขียวหวานอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว โอเคครับทุกคนคือบรรยากาศนะครับโดยรอบครับ โอเค
อะไรมาใส่ขนม
มาแล้วเจ้าสาว
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวไม่เอากล่องอยู่
นี่ เพื่อนหนูอยากกินแอลกอฮอล์วันนี้
แม่อยู่ ต้มเนื้ออันนี้ตูนปรุงเองนะเนี่ยมาลองชิมดูรสชาติแบบ อันนี้กินง่ายๆก่อน งานแต่งเราก็เป็นอย่างนี้เลยที่รัก
เหรอเนี่ยเนาะ
แต่ไม่ได้แต่งงาน
จนได้
<laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดกูแต่งงานมึงต้องไปนะ ไปกับอีส้ม <laughs> ส้มมึงไม่แต่งงานเหรอ
อาหารเจ้าบ่าวไม่ได้
โอ้
หายทุกวันไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อแม่
ฮะ เห็นหายจังเลย
<laughs> ทำอะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะเขาเรียกฮอทดอกอะไรไม่รู้อ่ะ
<laughs> ฮอทดอก
ไม่เป็นชีสหรือไงเนี่ย
อ๋อ
เป็นฮอทดอกอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ครับ งานแต่งนะทุกคน แม่ครัวก็จวดกันงะ
มัวแต่ถ่ายของนะถ่ายคนมันก็ได้นะ
จวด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  อะจวดอะจวด
ไม่ได้เป็นกระดังกระด่างนะคะเรียมหมดนะคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
กินอะไรยังเนี่ย
กินแล้วจ้ะ นี่ ลองท้องก่อนกินแอลกอฮอล์
แต่
<laughs> ราตรีนี้อีกยาวนาน นี่ คนเยอะมากทุกคน
กินเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ข้าวกับแกงเขียวหวานนะครับ ลองท้องก่อนแอลกอฮอล์เข้า
ก็ปากหนูเวอร์ค่ะบอกแล้ว
บรรยากาศ
เดี๋ยวมามีเก็บตังค์ไปพาไปเกาหลีลูก ไปทำอะไรไปดัดฟันไปทำดั้งไปทำปากลง
ดั้งก็โอเคแล้ว ฟันก็สวย
อาหารกันก่อนเลยนะ รับไหว้เสร็จก็เชิญเลยนะคะ วิดีโอนี้ก็เรียบง่าย
ร้องไห้
สะดวกสบายนะคะ
โอ
รวดเร็ว
้ยความปลื้ม เชชูเชชู
ในห้องป้าตา
กระดาษมาซับน้ำตาหน่อย
กำลังไปเอา
ร้องทำไมวะ คนเก่งไม่เห็นต้องร้องเลยวะ ร้องเพื่ออะไรเนี่ยฮะ แม่ทิ้งหนูเหรอ
เจอไหมกระดาษทิชชู่
อืม
ร้องทำไมเรา
เดี๋ยว
อืม
มีไหมต้า หนูเอากระดาษทิชชู่ให้แม่หน่อยในห้องอ่ะ ในห้อง ใส่กล่อง อยากเป็นอยากแก่ไหมล่ะ
คนสวยของพี่
เออ
ดีเลยได้แต่งในนี่ไม่แต่งอยู่
เดี๋ยวแต่งรูปเสร็จแล้วแต่งแม่นะ
เออ
เอาส้ม มีความสุขมากนะวันนี้สวยมาก
มีความสุขมากๆนะน้องกิฟต์ สวยก็สวยของเขาทุกวันเนี่ย
คู่บ่าวสาวเห็นนะคะเห็นไหมคะเนี่ย
นี่ลูกสาวเพื่อน
ของคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่ารวมกันนะคะต่อแถวยาวมากเลย
ฮะ ก็แล้วแต่ อ่ะหนู
เพื่อมารับไหว้อวยพรให้กับพวกเรานะ
ก็ไปตามไปใส่เงินแถบไปเก็บเห็ดก็ไม่ได้เด้อ
<laughs> ไป ที่เราไปเก็บเห็ดเหรอ
ไส้กรอกหรือเปล่า
ไหนไปดูดิ มันคืออะไร
เหมือนเราหิวอ่ะ
เนาะ กับแก้ม อ๋อไม่ใช่ร่ม พอดีเลยที่บ้านไม่มีร่ม
พอดีเลยค่ะไม่มีร่ม
FC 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 <laughs> โอ้ยเพชรพันให้พี่สาวโอ้ยดูแลพี่สาว ฮัลโหล มันเตรียมตัวมามึงเลี้ยงอะไร
คอจะหักแล้วลูก
ไม่มีเอฟเฟกต์พี่เอ๋ยด้วยไหม
ไปยืน
วันนี้แต่งตัวสวยจังเลย
เออ
ทำดีๆตูน
โอ้ยสับแบบสวยมากเลยครับเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยครับอันนี้อร่อยมาก <laughs> นี่เดี๋ยวน้องแพรวโชว์ฝีมือตำครับผม นี่ฮะ มีข้าวปุ้นไหมครับ มีข้าวปุ้น ไหม
ข้าวปุ้นมีค่ะเยอะแยะเลยจีนอะไรวะ
ขนมจีนเออ มึงไม่กินปลาร้าเหรอ
กินแต่หมายถึงจะตำขนมจีนอะไรกินเหล้าอ่ะ
ถ้าเกิดกินเหล้าต้องเป็นเหลานะเป็นเหลากุ้งสด
ไม่ได้ของมา
นะครับ น้องแพรก็จะลงมือตำส้มตำนะครับ น้องแพรโชว์ฝีมือเลยครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับ
ค่ะ
เนี่ยโชว์ฝีมือแล้ว
อันนี้เส้นนั้นเส้นอันนี้ค่ะ
แซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำตาล
เฮ้ยหายน้ำตาลหรือหายอะไรอ่ะ น้ำตาลใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
โอ้
น้ำตาลครับ
น้ำตาลใส่นิดนึงหวานนิด
ป้าผงชูรสบอกหลายแล้ว
ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
นี่ครับน้องแพรวโชว์ฝีมือ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ผ้าค่ะ
โอ้ยเป็นใจอันนี้แท้
กันเลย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 
กองหมดแล้วนะ กองหมดนะ
งานมันโคก็จวดจวด
ก่อนยังไม่ให้กลับ
อันนี้น้ำมะนาวแท้นะเขาคั้นใส่ไว้
เอาแก้วอยู่ไหนหาซะ เอายังหาซะเนี่ย ไอ้ครกเล็กอ่ะตำไม่ถนัด
อันนี้ปลาร้าอันนี้ปลาร้าดิบก็มี ปลาร้าดิบปลาร้าต้มอ่ะ
ก็ถึงได้กักเอาไว้ไง
มีปลาร้าอะไรก็ใส่ไปก่อนครับ
นางเมา
โอ้ โคกน่ารักเนาะ สมมติตรงนี้ตามถนัดไม่ปกติเคยตามแต่โคกใหญ่ๆ
หนูเคยตำครกใหญ่ๆ ใช่เขาไม่เคยตำครกใหญ่ถ้าเคยตำครกเละๆอ่ะ
ไม่เผ็ดเลยสีสัน เอาแบบไม่เผ็ดนะทุกคน
ที่เราเอาช้อนให้หน่อย
เอา
ไม่เอาหวานอะอย่าง ยกล้อยกล้อ
เอายกล้อแม่บอกยกล้อแพลว ตำแตงตำแตงให้แม่แบบยกล้อ
เกงในไง โอ้ยวางได้เอา ตั้งเถอะตั้งเถอะ
เอาแบบพอดีกินนะมันจะอร่อยเนาะเยอะไปไม่แซ่บให้อีกหน่อยนึง
เอาพอแล้วพอแล้ว
เหรอ
จำไม่ได้
อันนี้ไปใส่ตำแตงให้แม่
เราเถื่อนหน่อย
อืม เอาขนมจีนใส่ข้างๆให้หน่อยนะ น่ากินมาก
เอ้ยเขาตำไม่หวาน
เอาแบบว่าไม่หวานใช่ไหมครับ ปึ๊บ
แม่กินเผ็ดไหมคะที่รัก
ไม่รู้อ่ะเผ็ดหรือเปล่า พอดีพอดี
เม็ดเดียวก็พอแล้ว
ไม่ต้อยอ่ะไม่ต้อย ไม่เผ็ดอยู่ครับผมเสร็จแล้วส้มตำทุกคน เราก็จะไปให้เพื่อนชิมกันนะครับ ให้น้องแพรก็อยู่กับสาวๆไว้ก่อนฮะ เราก็จะไปแบบ เอาเป็นกุ้งสดใส่หน่อยแบบ มาชิมอ๋อ แจงถั่ว อันนี้ตำแบบไม่ใส่น้ำตาล โอเคครับ <laughs> น้องแพรโดนแกล้ง เรียกป้าบอกว่าสวยน้องแพรวสาวสวยค่ะ <laughs> เป็นไงครับ เจอแบบว่าเรียกตัวมาตำส้มตำเหรอครับเนี่ย อ๋อ
จับมือเขาไงแต่ไม่สวยอย่าเอากล้องอย่าเอากล้อง อันนี้ใส่นี้ด้วยเหรอคะ ค่ะค่ะ อย่าใช้ผิดประเภทนะหนู
ตำแตงผสมมะละกอครับทุกคน
ไม่ธรรมดาก็ถ่ายพวกนี้ก็ไม่ถ่ายกูหรอก
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเอาผ้ากันเปื้อนไปไหนอ่ะ ไปเช็ดไฟพี่หน่อยได้น้อย
ต้องไปแล้วน้ำลายหยดเปิดเปื้อนหมดแล้วเอ๋ น้องน้อย
ยายว่าน้องหายไปไหนน้องไม่สบายโอเคไหม
เอายาย
จ้า
อันนี้ลง
โอ้โหยังไม่ทันไรเลย
YouTube นะครับเนี่ยลง YouTube ทุกคน
นึกว่าไลฟ์สดลำดวนจะหา
ลง YouTube ครับ ถ่ายคลิปลง YouTube
เอาทีหนึ่งหนู
มีเจ้าหนี้ไหมครับเดี๋ยวเจ้าหนี้มาตามนะอย่างเนี้ย <laughs> อันนี้แบบว่าได้ที่แล้วคุณยาย โอ้ ยายแบบโอ้ยครับอันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับมันกินอันเนี้ย <laughs> อันนี้ส้มตำเบบีเหรอครับ ไม่เผ็ด
เบบีก็ได้พริกตั้ง10 เม็ด
น้อยที่ร้านเนี่ย40 เม็ด
ที่ร้านหนูจำใส่อะไรนะใส่พริกแห้ง
กำมือหนึ่งอะครับ
จำมือเลยเนี่ย ไอ้นี่น้ำลายไหลนึง
เออ
ไอ้แบงค์เหรอไอ้แบงค์ไม่รู้
นี่อะไร โอเคถ่ายยังเราสีแดงยัง มาครับมานี่ครับทุกคนนี่เราจะทำตับหวาน
ทำไม
กับแก้มครับกับแก้ม
ใจกันบ้างอะนั่งอยู่จ้ะ อาจจะปัดจะเด็ด
ตับหวาน
กะปิกะปิ
ตับหวาน
ถ้าต้มแดงจากกัน
สุกครับเอาดิบอ่ะ เล่นไม่ได้ครับมันเป็นหมู
โดนต้มแดงน้ำตาล
มันเป็นหมูดิไม่ได้
แต่มานานตั้งนาน
เนื้อหมูจ้ะ ชูรสใส่เข้าไปทุกคน
ไอ้เนี่ยว่าคงไม่เหลือแล้วแหละ
นี่ก็โดนไม้เดียวกูโดนม้าน้ำไง ใส่ถึงขนาดนั้นน่ะ
ว่าคงไม่เหลือแล้วแหละ
อันนี้ทำเองครับ
ไอ้พูดจาไม่เอาฟันนะ
ไม่ต้องกดแล้วกูกดแล้วถ่ายเลย
ให้เอาแล้วไงบอกเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้แล้วพูดจาไม่เอาฟันนะเดี๋ยว ว่าไปโน่ตอนนี้ฉันมัน เดี๋ยวมีน่าอยากมองนะ
โบติดฟันเขาไม่ตับ
หล่อเลย
ชิมครับ
แต่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเมียเขาอะ
แม่ชิมดิ
พอละ
พอยัง
พอละ
มะนาวไหม
มันเปรี้ยวแล้วนะ
เยอะเหรอ
ให้ป้าต้อยชิมอ่ะ
ไม่เป็นไรเอารส
เออเปรี้ยวแล้วใช่ เปรี้ยวแล้ว
ใส่เข้าไปครับ ขาดเค็มไหม
ไม่พอดีแล้วเพื่อน
เอาเลยครับ
เพนชิมไหม
เค็มไหมเอาช้อนไปชิมดิ เอาช้อนนะ ช้อนดีกว่า ชิมก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13
จ้า
ว่าไม่เอามา พอแล้ว มันตัวมันเล็กไปว่ะ
เอาจานมาสองจาน
เนี่ย
ตับหวานค่ะ ตับหวาน เพื่อนตูนกำลังปรุงอยู่นะคะ รอจานกำลังใส่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ดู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 
อีดวนอีดวนอีดวนหนักตังค์ในรถจากเจ้าบ่าวอ่ะไม่กูเลยแหละดวนเห็นไหม
นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อน
อันนี้ค่ะ เออได้การได้การได้การ เสร็จแล้วไป
เสร็จแล้วค่ะ
ไปปิดแก๊ส ผักหมูย่างทุกคน เดี๋ยวคม บรรยากาศก็ไปเรื่อยๆครับ ทุกคนก็อาจจะเนี่ยฮะ เราไอ้ก็ผ่านไป3กลมแล้วน้องแพรวก็เริ่มแบบว่าหน้าแดงแล้วครับ <laughs> อันนี้มาหลังครัว ก็จะรกๆหน่อยเรื่องปกติครับ งานมีงานเนาะ เอาล่วงแล้วครับทีนี้ไม่ปกติแล้วครับ ทุกคน โอ้ แต่ออกไปให้มันก่อนเขาจะอบกระเทียม เขาจะกินกระเทียมอบอ่ะ นี่อบกระเทียมทุกคน ปิดก่อนปิดรอ
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยาก
ดูช่วยเขา ชิ้นเบลเลอร์เฮ้อเลย
พอดีแหละที่รัก
ไปแล้วครับ
อยากก็ไม่
เดี๋ยวไปนอนอีกมาแล้วไปนอน กลับแล้วกลับแล้วเออแพรวก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> โอเคครับบรรยากาศนะ สบายโอเคครับครับ